สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วิสาหกิจชุมชนบ้านแทนคุณแผ่นดิน มื้อนี้สิมาแนะนำสูตรดินปลูกประสิทธิภาพสูง สามารถที่สินำไปปลูกพืช ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกไม้กระถางต่างๆ กับได้ประสิทธิภาพมีความสวยงาม ให้คุณค่า ให้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องครับ นี่คือสูตรดินปลูก สูตรประสิทธิภาพสูงของบ้านแทนคุณแผ่นดินมื้อนี้สิมาแนะนำพี่น้อง ว่าเฮาใส่ส่วนผสมอีหยังแน่นะครับ ครับกะหล่ำปีของบ้านแทนคุณแผ่นดินครับใส่สูตรดินปลูกมหัศจรรย์สูตรดินปลูกที่มีประสิทธิภาพ ครับให้ผลผลิต ครับ ให้ เป็นกะหล่ำที่หัวใหญ่เป็นกะหล่ำที่ มีความสวยงาม อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ธาตุอาหารนะครับพี่น้องครับดินปลูกประสิทธิภาพสูงมื้อนี้ครับบ้านแทนคุณแผ่นดินสิมาแนะนำให้พี่น้อง ครับได้ฮู้ว่าเฮาใส่วัตถุดิบอีหยังแหน่ในการผลิตเป็นดินปลูกจังเฮ็ดให้พืชของเฮา เฮ็ดให้กะหล่ำปีของเฮา ครับมีความสวยงาม นะครับเจริญเติบโตได้ดีโดยบ่ต้องใส่สารเคมีบ่ต้องใส่ยาฆ่าแมลง โดยบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับพี่น้องครับ กับนี่คือสูตรดินปลูกที่มาแนะนำพี่น้องในมื้อนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งครับพี่น้องครับ ตัวที่หนึ่งคือเค้กอ้อย หรือที่เรียกกันว่าขี้เค้กจากโรงงานน้ำตาล กับตัวนี้เค้กอ้อยครับ ครับเป็น วัตถุดิบหรือว่าเป็นวัสดุที่เอามาทำเป็นดินปลูกของบ้านแทนคุณแผ่นดิน ตัวที่หนึ่งครับอุดมไปด้วยไนโตรเจนนะครับให้ประสิทธิภาพในการปรับปรุงสภาพดิน นะครับ มีความต้องการ สูงครับในสังคมเมื่อนี้นะครับกระแสของเกษตรอินทรีย์กับเหตุให้พี่น้องเกษตรกร หันมาใส่ เค้กอ้อยในการเอาไปปรับสภาพเอาไปทำเกษตรนะครับพี่น้องครับ กับเค้กอ้อย กับเป็นวัตถุดิบที่ได้จากโรงงานน้ำตาลนะครับ ถ้าพี่น้องมีอ้อยสดๆก็สามารถที่สิเข้าเครื่องบด ได้ประสิทธิภาพ บ่แพ้เค้กอ้อยหรือว่าได้ประสิทธิภาพที่สมบูรณ์กว่าด้วยซ้ำนะครับพี่น้องครับถ้าเป็นต้นอ้อย ครับพี่น้องครับนี่คือตัวที่1เค้กอ้อยนะครับให้ไนโตรเจนให้ธาตุอาหารรองให้ธาตุอาหารเสริม สมบูรณ์พอสมควรเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนี่คือวัตถุดิบตัวที่1ของบ้านแทนคุณแผ่นดินที่นำมาผสมเป็นดินปลูกประสิทธิภาพสูง ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สามารถที่จะหาเค้กอ้อยหรือว่าหากากอ้อย มาผลิตเป็นดินปลูกผลิตเป็น ครับ วัตถุดิบในการเป็นปุ๋ยเป็นอาหารของพืชของเฮานะครับครับนี่คืออาคารโรงเรือนที่ สิมักเป็น ดินปลูกประสิทธิภาพสูงของบ้านแทนคุณแผ่นดินเฮานะครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้วเฮากะเอามาไว้ในห่มครับพี่น้องครับอย่าตากแดดอย่าตากฝนนะครับถ้าบ่ตากแดดบ่ตากฝนก็อยู่ได้โดนครับ ครับโตที่2ครับพี่น้องครับ แกบดำได้จากการเผาแกบจากโรงสีเข่าหรือว่าได้จากการเผาชานอ้อย เป็นชานอ้อยเผา ก็ได้คือกันนะครับพี่น้องครับตัวแกบดำก็สิให้ความโปร่งมีความเบา นะครับให้ธาตุอาหารเสริมนะครับมีฟอสฟอรัสครับในปริมาณที่เพียงพอ นะครับผสมเข้าไปแล้วสามารถเฮ็ดให้ดินปลูกเฮามีประสิทธิภาพ ตัวที่3ครับพี่น้องครับ เปลือกมันหรือว่าเปลือกดินเปลือกมันสำปะหลังจากโรงงานมันสำปะหลังครับพี่น้องครับ ครับตัวนี้ก็มีความร่วนซุยกับมีความเบากับปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างให้ธาตุโพแทสเซียม นะครับไม่ในปริมาณที่ เพียงพอสำหรับพืชของเฮา นะครับนี่คือตัวที่3ตัวที่4ครับพี่น้องครับ4ส่วนผสมของบ้านแทนคุณแผ่นดินก็คือละอองเข่า หรือค่ายเข่า นะครับได้จากโรงสีได้จาก นะครับโรงสีที่เป็นโรงสีใหญ่นะครับโรงสีหน่อยๆก็มีคือกันเพียงแต่ว่าก็ได้ในปริมาณที่น้อย ครับละอองเข่าหรือค่ายเข่าตัวนี้นะครับ สามารถปรับสภาพให้ในดินของเขามีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความร่วนโปร่งนะครับ อากาศออกซิเจนผ่านได้ดี นะครับมีธาตุไนโตรเจนมีธาตุอาหารเสริม ถ้าบ่มีละอองเข่าก็ใส่เครื่องซับเป็นฟางซับได้คือกันครับพี่น้องครับฟางมีคุณค่า มหาศาลนะครับเข่าเครื่องซับให้เป็น ละเอียดนะครับให้ละเอียดก็สามารถเอามาแทนละอองเข่าแต่ถ้าได้ละอองเข่าจากโรงสี พี่น้องก็สิได้ดินปลูกที่มีประสิทธิภาพ ครับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่สิเฮ็ดให้พืชผลของเฮา นะครับเจริญเติบโตได้ดีอย่าง ครับมหัศจรรย์เลยทีเดียวครับพี่น้องนี่คือสูตรดินปลูก4ส่วนผสมของบ้านแทนคุณแผ่นดินของเฮา กับนำมาแนะนำนำมาให้พี่ให้น้องได้รับทราบได้รับรู้ว่า ดินปลูกถ้าสิให้มีประสิทธิภาพถ้าสิให้มีคุณสมบัติถ้าสิให้ดี ก็ต้องมีธาตุอาหารครบ ครับมีนะครับความเหมาะสมในการนำไปปลูกพืช มีความร่วนมีครับความโปร่งมีความเบา ออกซิเจนผ่านได้ดีนะครับ นี่คือ ดินปลูกประสิทธิภาพสูง 4 ส่วนผสมของบ้านแทนคุณแผ่นดินของเฮากลับมาแนะนำพี่น้องมื้อนี้ ครับ ถ้าพี่น้องสนใจ นะครับ ติดต่อบ้านแทนคุณแผ่นดินตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ มาดูงานกับมาศึกษาดูงานหรือว่ากับสอบถามรายละเอียด หรือว่าสนใจในการที่สิ ผลิตพืช หรือว่าสนใจในการทำเกษตรอินทรีย์ ให้คำแนะนำได้ตลอดเวลาครับสำหรับบ้านแทนคุณแผ่นดินมื้อนี้ สวัสดีครับ